ดับคาวค่ะพี่น้องค่ะ
ปาดนิดเดียวเจ้าบ่นั่นนะโอ้
เดียวตัวเนาะสำเนียงบ่เต็ม
โหแล้ว สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องกินกับแพทเนาะจ้ามื้อนี้พามากินก้อยขมๆแดงๆเลยพี่น้องจ้าพริกลูกโดดก็มีแจ่วเพียก็มีผักกะหลายมาแซ่บๆนำกันจ้า
มามาค่ะแซ่บๆนะเมนูน้องแพทเด้อน้องแพทเล่ามักจ้ะ
ของเขา เรามา
เบิ่ง กล่องข้าวเต็มนะคะ
กล่องข้าว จบค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ขอดับข้าวได้บ่
เอา
มันต้องดับข้าวดิมันจังค่อยแซ่บ
ดับก็ดับไป
เนาะจ้าพี่น้องจ๋านิดนึง
พูดนี้สิจ้ำ แจ่วเพียขมๆ
อ่ะ นิดเดียว ดับข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
ปาดนิดเดียวเจ้าบ่นั่นนะโอ้ยเนาะ
นิดเดียวตัวเนาะสำเนียงบ่เต็มแก้ว
บ่เต็มแก้ว โหแล้ว
ขันลายกันสิเต็มแก้วเนาะน้องแพทต้องดับข้าวดีแพท
ย่าน บ่สู้ดอก
อันนี้น้ำเด้อจ้ะ <laughs> น้ำรองคอ จังน้อยเนาะ
บ่เอา
มันก็วางสัตว์
เอามัก
เจ้าว่าดับข้าว
กินบ่หอม
เนาะจ้ะพี่น้องมามาค่ะแซ่บๆน้ำเมนูบาดจิน
มันปวดหัว
เอาจ้ำแจ่วเพียขมๆเนาะ
ติดมันพอ
แม่นวลกินบ่ค่อยเป็นจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ บ้านเฮาเอิ้นผักไส้นะจ๊ะก็คือยอดมะระ ขี้นก ยายเราปลูกหลังบ้านปลอดสารพิษจ้ะ
เขาให้บ่เอิ้นละ หย่อนมาละ
ยอดมะระ
เขาให้เอิ้นหย่อนพักไทย
แล้วบ้านเฮาเอิ้นยอดผักไส้นะจ๊ะเนาะแม่นบ่พี่น้องจ๋าบ้านเฮา เอิ้นยอดผักไส้เอิ้นบ่คือกันเนาะบางคนก็เอิ้นยอดมะระ มือลูกมันจ้ะ มะระแท้ๆเลย
หลังบ้านบ่
ยายปลูกจ้ะ
เกิดละ
โอ้ยแซ่บน้องแพท ดับข้าวนี่แซ่บเด้อ
ขมๆ
มันก็สิกินเป็นย้อนในดับข้าวนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ขมๆอำลำ แจ่มก็คือโดด สุดยอด
แค่มันเหนียวตุยๆ
มะเขือพวง ซื้อนำคุณยายแตะมื้อนั่นล่ะจ้ะพันเบิด ซื้อหลายถุง เหี่ยแตกผักๆเลยบ่ <laughs> คุย คำใหญ่ๆจ้ะ
อ๋อฮ้อนละ
หยอดมะระขี้นกย่ายนั่นจ้ะ
หกมา
ขมแซ่บ แต่ว่าให้เบิ่งนี่ว่าหยอดมันงามมันใหญ่ เสียดายหอดแต่บ่อยากเด็ดออกนะจ้ะงามหลาย บ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศเนาะ ภาษากลางเพิ่นเอิ้นใบชะพูใช่ไหมคะใบชะพู พี่น้องเอ้ย สองแม่ลูกมื้อนี้กินหยังเนาะว่าจ้ะมามาค่ะแซ่บๆนำกัน
ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องจ้า
จ้า แต่ว่าอยู่เป็นหมู่แหน่เด้อจ้าเด้อบ่กินก็ได้ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ กินคำใหญ่ๆเนาะ แซ่บ ยอดผักติ้ว มันจะออกรสส้มๆนิดๆจ้ะ แซ่บคือกัน เหื่อแตกย้อนดับข้าวเลยนะเด้อ กระเทียม กระเทียม พริกลูกโดดใส่เข้าไปจ้ะ กินแนวมื้อนี้มีพริกลูกโดดจ้ะพี่น้องคะแซ่บ
ลาบเลือด
<laughs> แซ่บหลายมันย้อนมาละ กินเป็นเบิด ลาบเลือดสิน้องแพท จ้ะ มามาค่ะ น้องค่ะ มาตำจอก <laughs> แม่นวลกินบ่ค่อยเป็นจ้ะน้องแพทกินเก่งๆบ่
เดี๋ยวพี่น้องเอามาบอก
แม่นวลกินบ่เป็น น้องแพทกินเก่ง ผักอีสานบ้านเฮาปลอดสารพิษแซ่บแซ่บอยากกินกับก้อยขมๆอยากให้กินจ้ำจุบ่จ้ะ <laughs> จ้ะพี่น้องเพิ่นมักหรือบ่มักเนาะเมนูมันจังมาซ้ำซากเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ กินเติมจำได้กะพี่น้องก็สิเส้น จ้ะ จกเขาเอาจกเขาเอา
หนูเขา
จ้ะขอเบิดเครื่องกว้างหน่อยเด้อ พี่น้องคะ
แซ่บพอ
หมดไปแล้วครึ่งนึง คำใหญ่ๆกันน่ะจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บจ้ะจ้ะ มาละ พริก สุดยอด ยอดมะระขี้นก ใบเชื่อพัว ครับ ผักติ๋ว ม้วนเข้าไป สารพัดผัก ผักอีเลิศไหมจ๊ะแซ่บ หอม
สุดยอด
เอากินเลือดแปลง เลือดแปลงเป็นจังไงบ่เคยกินเกิดมาบ่เคยกินเลยจ้ะเลือดแปลง
บ่เคยกิน
ถ้าหาเจอก็จะลองอยู่จ้ะแต่ไม่เคยกินเลย
เขาเจ้าว่าอยู่อัน
น้องแพรเคยปะ
อยู่มุกบ่แต่ว่าหั้งบ่รู้ว่าอยู่หม้องใด
ไม่ถ้าหาเจอก็จะกล้ากินหรือเปล่าแต่นี่มันกล้าเด้อจ้ะพี่น้องขาแต่ว่า
เขาเจ้าว่ามันบ่คาวแต่ว่ามันใส่บักถั่วดินแหม
อืม
มันจะกรึบ
แต่ว่าเราจะได้กินหรือเปล่าแล้วนี่ผักกาด เนาะ
มันแปลกใหม่
มันแปลกไหมห้องเห็นบ่ ลองได้เบิดหลับแม่นว่า เขาบอกว่ากินได้ก็คือลอง เป็นคนบ่องจ้ะกินได้หมด จับน้องแพทนั่งเบิ่งเหมือนกันอยากอายแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้อง
เศร้าดอกน้องแพทกินดีโพด
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้าผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ